สุดมัน ญี่ปุ่นตีเสมอบราซิล สองต่อ สอง เซต ทำให้ต้องตัดสินกันต่อในเซตที่ ห้า บราซิลหืดจับก่อนตบญี่ปุ่น สามต่อ สอง คว้าเหรียญทองแดงลูกยางชิงแชมป์โลก เป็นสมัยที่ สอง บราซิล ทีมอันดับ สอง ของโลก ดีกรีรองแชมป์เก่าครั้งที่แล้ว แต่ยังไม่เคยคว้าตำแหน่งแชมป์โลก และรองแชมป์เนชั่นส์ลีกฤดูกาลนี้ ออกแรงตบญี่ปุ่น ทีมอันดับ ห้า ของโลก รองแชมป์เนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสี่ และอดีตแชมป์รายการนี้ สาม สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยบราซิลเอาชนะไป สามต่อ สอง เซต ยี่สิบห้าต่อ สิบสอง ยี่สิบห้าต่อ สิบเจ็ด สิบเก้าต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าต่อ ยี่สิบเจ็ด สิบแปดต่อ สิบหก ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก รอบชิงเหรียญทองแดง ณ สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ท่ามกลางกองเชียร์ของทั้งสองทีม ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน สแกนเขาเมื่อช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา บราซิลคว้าเหรียญทองแดงเป็นสมัยที่ สอง หลังจากที่เคยทำได้ในปี สองพันสิบสี่ และชนะนัดนี้ได้คะแนนสะสมเพิ่ม ศูนย์จุดแปดห้า รวม สี่ร้อยยี่สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ส่วนญี่ปุ่นคะแนนลดลงเหลือ สามร้อยสี่สิบหกจุดสองหก แต่ทั้งสองทีมอันดับโลกไม่เปลี่ยนแปลง นัดนี้กาบี้ทำคะแนนสูงสุดให้บราซิลทำไป สามสิบสาม คะแนน โยชิโนะทำ สามสิบสาม คะแนนให้ญี่ปุ่น แล้วแฟนๆ อยากบอกอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ